ของเราเราอยากให้เทวดามาปกปักรักษาก็เลยจะตั้งศาล พระภูมิ ศาลพระพรหม พอดีกิจเพิ่นก็ อยากให้อาจารย์ตั้งให้ ถ้าพระตั้งให้ก็ตั้งแบบพระเนี่ยนะ เพราะปกติอยู่วัดอาจารย์ก็ อยู่แบบพระ อยู่แบบพระนี่คุยกับเทวดา คุยด้วยความเข้าใจคุยด้วยศีลด้วยธรรม เพราะเทวดาเขาเกิดมาได้ด้วยกำลังของบุญคือหิริกับโอตตัปปะถ้าเทวดาแท้นะ เทวดาแท้ๆเขาจะเกิดด้วยอำนาจของหิริกับโอตตัปปะเทวดานี่ เอาใหญ่ๆมีอยู่สองรุ่น รุ่นหนึ่งนี่เป็นเทวดาโบราณ เทวดาโบราณจะเกิดในยุคที่ยังไม่มีพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นเทวดาที่ได้ยินได้ฟังพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าก็มีรุ่นที่เคยได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆก็มี แต่ก็ไม่มากสักเท่าไหร่ แต่ละเทวดาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็มีอยู่แทรกอยู่ในเทวดาทุกชั้นทุกชั้น อย่างอยู่ในจาตุมเทวดาที่เป็นอริยะก็มี ชั้น ดาวดึงส์เทวดาที่เป็นอริยะก็มีปุถุชนก็มียามานอริยะก็มีปุถุชนก็มี แต่ว่ามันมีความเสมอกันอยู่เรื่องหนึ่งคือสิ่งที่ทำให้เป็นเทวดา สิ่งที่มันทำให้เป็นเทวดาคือธรรมะสองอย่างคือหิริกับโอตตัปปะ แต่ถ้าเกิดเทวดาระดับพรหมก็ อย่างน้อยต้องได้ฌานหรือว่าเจริญเมตตาแล้วไม่เสื่อม เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสาเหตุที่ทำให้เป็นพรหมเนี่ยจะมีอยู่3หลักใหญ่ๆอันหนึ่งก็คือเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แล้วไม่เสื่อม ตอนทำกาละคือตอนตายไม่เสื่อม เพิ่นก็จะไปเกิดเป็นพรหมถ้าเมตตาก็เป็นพรหมกายิกา หรืออีกสายหนึ่งก็คือเจริญฌาน ได้ฌานคือดับนิวรณ์5บาป5อย่างดับได้คือความโลภความพยาบาทความมุ่งเบียดเบียนความโลภความพยาบาทความฟุ้งซ่านความ โลเลแล้วก็ความหดหู่ใจ5อย่างนี้ดับได้แต่ดับได้ด้วยกำลังของสมาธิไม่ได้ดับไม่ใช่ดับได้ด้วยกำลังของปัญญาคือมันยังไม่ขาดแต่ณขณะนั้นมันดับได้ มันสามารถดับได้บาป5ตัวนี้ มันไม่โผล่ขึ้นมา ใจเพิ่นอยู่ในกุศล คือองค์สมาธิถ้าเพิ่นตายไปปฐมฌานคือฌานที่1ก็ไปเป็นพรหมกายิกา ตั้งแต่ฌานที่1ขึ้นไปก็เป็นพรหมกายิกาทั้งหมด รวมทั้งอรูปสัญญาคือความ ที่ถือเอาสิ่งที่ไม่ใช่รูปเป็นสัญญาเป็นที่ตั้งของวิญญาณ หรือที่เราเรียกกันว่าอรูปภพนี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นพรหมเหมือนกัน แต่กลุ่มที่ต่ำลงมากับพรหมก็เป็นเทวดาชั้นกามาพจรมีอยู่6ชั้น ชั้นจาตุมมหาราชิกาชั้นตาวติงสาชั้นยามา ชั้น ดุสิตาชั้นนิมานตีชั้นปรนิมิตวัสสวตี มีอยู่6ชั้นเขาเรียกกามาพจรเนี่ยเขาเรียกเทวดาแต่ทั้งหมดเนี่ย สิ่งที่มีรวมๆกันคือหิริกับโอตตัปปะ หิริกับโอตตัปปะหิริความละอายต่อบาปโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป ทีนี้เอาจริงๆเทวดาจริงๆเทวดาแท้ๆเนี่ยนะ เทวดาแท้ๆซึ่งเทวดาเนี่ยยังแบ่งออกเป็นฝ่ายของอริยะกับฝ่ายที่เป็นปุถุชนฝ่ายของอริยะคือเพิ่นได้ยินได้ฟังพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแตกฉานในอริยสัจสี่ เทวดากลุ่มนี้เขาจะไม่กลับไปย้อนใหม่ เขาจะไม่กลับไปย้อนใหม่อาจจะกลับมาที่มนุษย์ได้บ้างในกลุ่มที่เป็นโสดาบันที่เป็น โกลังโกละ พวก สองชาติบ้างสามชาติบ้างคือจะมาเกิด2 ถึง 3 ชาติโดยประมาณเขาจะมาเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างอยู่แค่สองภพเนี่ย อาจจะกลับมาเป็นมนุษย์แต่เรื่องจะต่ำกว่าความเป็นมนุษย์ไม่มี แต่บางกลุ่มเนี่ยเขาจะไม่กลับมาเลยถ้าเกิดเป็น ระดับสกทาคามีขึ้นไป อริยบุคคลตั้งแต่สกทาคามีขึ้นไปเนี่ยเขาจะไม่กลับมาสู่ความเป็นมนุษย์อีกเขาจะพัฒนาตัวเองถึงนิพพาน เข้าสู่นิพพานไปแต่ถ่ายเดียวไม่กลับมา ในภพที่ต่ำกว่าอีก ถ้าอนาคามีนี่คือไม่กลับเลย เขาไปสู่ภพที่พ้นจากกามคุณกามคุณทั้งห้า ให้เป็นพรหมโลกที่เป็นพระอนาคามีแต่เทวดาอีกกลุ่มหนึ่งเป็นเทวดากามาวจรเหมือนกัน แต่เขายังเสื่อมได้ เป็นพรหมเหมือนกันแต่เขายังเสื่อมได้ เพราะเขาไม่รู้จักอริยสัจ พอเขาไม่รู้จักอริยสัจเขาจึงไม่รู้ว่าอะไรคือภพ ภพคือแดนเกิดเขาไม่รู้จักเขาไม่รู้จักว่าเหตุใดจึงเกิดภพเขาไม่รู้จักเพราะความไม่แตกฉานในอริยสัจพอมันเสื่อมมาเขาจะสะดุ้งกลับไปสู่ นิวรณ์ห้าทันทีเลยคือความโลภความพยาบาทความฟุ้งซ่านความมุ่งเบียดเบียนความ หดหู่ใจอย่างน้อยๆก็คือความโลเลกับความหดหู่ใจเนี่ยครอบงำเขาแน่นอน บาปครอบงำเขากลุ่มนี้ก็เลยถึงความเสื่อมได้ เทวดายังมีอยู่สองพวกอย่างนี้นะคือพวกเสื่อมกับพวกไม่เสื่อม สาเหตุเพราะการได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้ากลุ่มหนึ่งได้ยินได้ฟังจึงเข้าใจเรื่องภพเขาก็เลยจับอยู่ตรงเหตุที่ทำให้เกิดภพเนี่ยเขาจะละตัวนี้ละเหตุแห่งการเกิดภพ พอมันถึงความเสื่อมมาเขาจะรู้เลยอนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังการแตกสลาย สภาวะทั้งสองอย่างไม่อาจควบคุมเป็นอนัตตาเขาจะเข้าใจเขาเลยปลงพอปลงมันเลยไม่เสื่อม เขาเลยพัฒนาเข้าสู่นิพพานแต่อีกกลุ่มหนึ่งไม่รู้เขาติดอารมณ์ พอเขาไปได้อารมณ์ของหิริโอตตัปปะอารมณ์ของความสุขที่เป็น อารมณ์ของเทวดาเขาจะพอใจเขาจะพอใจในอารมณ์นั้นพอมันเสื่อมขึ้นมาเขาจะรู้สึกเป็นทุกข์ เขาจะรู้สึกเป็นทุกข์ปั๊บโดยที่เขาไม่รู้ว่า ภาวะเราเนี่ยมันได้ภพใหม่มาแล้ว อารมณ์ที่เป็นทุกข์ได้ภพใหม่มามันเป็นทุกขติเป็นทุกขติภพเขาไม่รู้เนี่ยมันสะดุ้งกลับพอเขาตายจากความเป็นเทวดาเขาก็เลยต้องไปเกิดเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกได้ เหมือนเดิมความเสื่อมยังเกิดมีกับเทวดาได้ใช่ไหม <coughs> ตัวความเสื่อม ทีนี้เราท่านทั้งหลาย ก็มีเจตนาอยากให้เทวดา มาปกปักรักษาเพราะเราเข้าใจว่าเทวดาท่าน มีอำนาจเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ในภาวะความเป็นจริงเทวดาจริงๆเพิ่นก็เป็นอนิจจังนะ คือเพิ่นถึงการแตกสลายเหมือนเดิมเป็นอนิจจังพออนิจจังคือความเสื่อมเนี่ยมันคือตัวชรานั่นแหละเทวดาก็ชราได้ พอมันเสื่อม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 มากเข้าเหมือนก้อนน้ำแข็งอ่ะ มันละลาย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 สุดท้ายมันก็ทุกขังทุกขังคือแตกสลาย ทุกขังไม่ได้แปลว่าเป็นทุกข์นะไม่ได้แปลว่าความรู้สึกเป็นทุกข์นะทุกขังในไตรลักษณ์แปลว่าการแตกสลายมันเป็นผลจากอนิจจังคือความเสื่อม ภาวะสองอย่างเนี้ยไม่อาจควบคุม มันเป็นไปโดยธรรมชาตินั่นคือสภาวะของอนัตตาใช่ไหมแต่ถามว่าเทวดาเขามีฤทธิ์ไหมเขามีฤทธิ์ เขามีฤทธิ์ พอเขามีฤทธิ์มา แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เสื่อมแต่ความดีของเขาเนี่ยความดีของเขาทำยังไง มันถึงจะมาจูนกับเราได้เราควรที่จะเป็นบุคคลเช่นไรอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ประจุ ขั้วของเทวดาขั้วของเทวดากับขั้วของเราเนี่ยมันจะมาจับคู่กันได้หรือเปล่า อันนี้สำคัญวัตถุมงคลเหมือนกันนะวัตถุมงคลเหมือนกัน อาจารย์มีความเชื่ออยู่เรื่องหนึ่งว่าวัตถุมงคลเนี่ยมันเสกให้ขลังได้ แต่มันต้องมีกำลังของสมาธิหรือกำลังของความดีกำลังของเมตตาเพราะเมตตาเนี่ยมันก็เป็นฌานระดับหนึ่งเขาเรียกว่าเมตตา เมตตาฌานตัวกรุณา ความอยากให้ผู้อื่นพ้นจากทุกข์นี่ก็เป็นฌานเราเจริญด้วยดีก็เกิดเป็นฌานเป็นกรุณาฌาน เป็นไม่อิจฉาฌานคือมุทิตาเป็นอุเบกขาอย่างเงี้ย มันเสมอกันเลยกับฌาน1 2 3 4ตัวเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันจะเสมอกันเท่ากันกับฌาน1 2 3 4เลย ถ้าเกิดเรามีองคุณอย่างเนี้ย มันถึงจะเสกของให้ขลังได้แต่ความขลังเนี่ย ความขลังนี่นะ มันก็เป็นอนิจจัง คือมันเกิดขึ้นในขณะที่เรามีกำลัง แต่พอกำลังนี้มันหมดมันก็เสื่อมสลายไปเหมือนก้อนน้ำแข็งเหมือนเดิม ในความขลังเนี่ยทำยังไง คนที่ปรารถนาความขลังความขลังถึงจะมาอยู่กับเราได้เราต้องมีขั้วที่มันไปบวกกันได้ เป็นต้นว่าความกรุณาความกตัญญูกตเวทิตาอย่างเงี้ย ความดีของเทวดาก็จะมารักษาบุคคลผู้มีความดี ถ้าเราไม่มีความดี ความดีของเทวดาก็ไม่อาจจะมารักษาเราได้เพราะมันจับขั้วกันไม่ได้ ถ้าเกิดเรามีความดีพอแก่กัน พอมันเข้ากันได้กับความดีของเทวดาหรือว่าความดีของของขลังวัตถุมงคลเนี่ยมันก็จับคู่กันจับคู่กันแล้วเรารักษาความดีนั้นไว้ มันก็จะเกิดความขลังได้อย่างน้อย11อย่างนะอานิสงส์ของความดี หรือว่าความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยความศักดิ์สิทธิ์มันจะเกิดขึ้นแก่เราเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าท่านเป็นคนตรัสเองนะผลจากการที่เราเจริญความดีเนี่ย ผลจากการที่เราเจริญความดีหนึ่งก็คือทำให้ เป็นที่รักของมนุษย์เป็นที่รักของเทวดาเป็นที่รักของอมนุษย์อย่างเงี้ยเราจะไม่ตายอันนี้สำคัญเลยนะเราจะไม่ตายด้วยไฟเราจะไม่ตายด้วยสัตราเราจะไม่ตายด้วยอาวุธเราจะไม่ตายด้วยยาพิษพูดง่ายๆคือเราจะไม่ตายโหง การไม่ตายโหงนี่ได้นะ แล้วเราจะสามารถเข้าสมาธิได้ง่าย เวลาจะตายเราจะไม่หลงลืมสติตาย เราจะคือยังไงเราก็ไม่ตกไปสู่ในโลกอันชั่ว นี่คือผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นจากความดี ยังไงมันก็เกิดขึ้นแน่นอนมันสามารถป้องกันภัยคือความตายโหงได้ สามารถป้องกันภัยคือความตายโหงได้และมันเป็นครุกรรมด้วยนะ มันเป็นครุกรรม ถ้าเกิดเรารักษาตัวนี้ไว้คือความดีตรงนี้ไว้เมตตากรุณามุทิตาเหมือนพระพรหมเนี่ยมันเป็นครุกรรมเป็นกรรมหนักกรรมหนักนี่มันไม่ต้องรอชาติหน้ามันจะส่งผลในปัจจุบันชาติความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งความเป็นสุขความอะไรมันเกิดในปัจจุบันชาตินี่แหละ ไม่ต้องรอชาติหน้าถ้าเราบำเพ็ญให้มันถูกตาให้มันถูกทางนะนี่อาจารย์แนะนำวิธีที่จะจับขั้วกันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จับขั้วกันกับเทวดาแต่ทั้งหมดเนี่ยนะถ้าเกิดเหตุปัจจัยมัน ไม่พร้อมหรือว่ามันขาดไปมันก็จะสลายทันทีอย่างเรากลายเป็นคนร้ายอย่างนี้ เรากลายเป็นคนใจร้ายของขลังก็เสื่อมเหมือนกันไม่ใช่ว่าของขลังจะดำรงอยู่ได้โดยถาวรของขลังก็เสื่อม ถามว่าของขลังมีฤทธิ์ไหมเทวดามีฤทธิ์ไหมมีแต่เขาจะรักในบุคคลที่รักในสิ่งที่เขารัก เทวดาเขารักบุคคลใน รักบุคคลที่รักในสิ่งที่เขารักเขารักหิริรักโอตตัปปะ เรารักหิริรักโอตตัปปะเหมือนกันกับเขาอะเขาถึงจะรักเรา เขาจึงจะปกปักรักษาเรา วันนี้นะเรามีพิธีกรรมสองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือพิธีสงฆ์พิธีสงฆ์ก็เป็นเรื่องของบุญล้วนๆหรือว่าความดีล้วนๆพิธีที่สองก็คือเป็นพิธีที่ ตามความเชื่อแต่ถามว่าตามความเชื่อมันใช้งานได้จริงไหมได้จริงเป็นต้นว่า บางคนอาจจะสงสัยว่าสถานที่นี้เคยเป็นวัดมาก่อนหรือเปล่า แล้วก็ขออนุญาตสงฆ์ ให้เพิกถอนที่ตรงนี้ออกซะให้สงฆ์อนุญาตให้เป็นที่ของเราโดยชอบธรรม เขาเรียกว่าสวดถอน <laughs> สวดถอนพอสวดถอนเสร็จก็ตั้งศาลตั้งศาลนี่ก็คืออนุญาตหรือว่าบอกกล่าวให้เทวดาเพิ่นมาอยู่เพิ่นได้มาอยู่มาอาศัยได้ตามอัธยาศัยใช่ไหมก็เป็นการเปิดใจกว้างเนี่ยเป็นพิธีส่วนที่สอง <coughs> ซึ่งพิธีส่วนที่สองนี่ก็ดูความเหมาะสม อาจจะทำก่อนก็ได้อาจจะทำหลังก็ได้อย่างวันนี้เราน่าจะต้องทำหลัง เมื่อเราทราบอย่างนี้แล้วนะถ้าโดยความเป็นจริงแล้วนะถ้าเราอยากให้เทวดารักเราอย่าทิ้งความดี เราอย่าทิ้งความดีงามเทวดาจะไหว้มนุษย์เทวดานี่นะเขาจะไหว้มนุษย์ที่มีความกตัญญูกตเวทิตา มนุษย์คนไหนมีความกตัญญูกตเวทิตาต่อมารดาบิดาต่อครูบาอาจารย์เทวดาไหว้ เขาจะไหว้บุคมนุษย์ผู้มีศีล มีศีลห้าจะครบไม่ครบก็ตามแต่เราตั้งใจที่จะมีนะ เราอาจจะทำได้วันละ3ข้อวันละ2ข้อแต่เราตั้งใจที่จะมีศีลเนี่ยเราเป็นคนดีเราเริ่มจะเป็นคนดีเนี่ยเทวดาเขาจะเริ่มนับถือเราแหละว่าคนนี้มันเป็นคนมีความพยายามที่จะเป็นคนดี ถ้าสมบูรณ์เลยมี5ข้อได้ก็ยิ่งดีเทวดาจะไหว้ เทวดาจะไหว้คนที่มีศีล8คนเทวดาจะไหว้คนที่เข้าใจอริยสัจ4ปฏิบัติตนตาม หลักของอริยมรรคมีองค์8อันนี้เทวดาเขาจะไหว้ เขาไหว้เขานับถือแล้วสุคติของเทวดาจริงๆคือความเป็นมนุษย์ เวลาเขาจะตายมาเนี่ยเขาจะอวยพรกันเทวดาเขาจะอวยพรให้กันขอให้เธอไปเกิดเป็นมนุษย์นะเขาว่างี้นะพวกเทวดาเขาจะเห็นภพของความเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นสุคติภพของเขา แต่สิ่งที่เขาเลิศเขาประเสริฐกว่าความเป็นมนุษย์ก็คือหนึ่งเขามีโภคทรัพย์ ที่ละเอียดกว่าทรัพย์สมบัติเขาเนี่ยจะละเอียดกว่าเราสองเขามีอิทธิฤทธิ์มาก เขามีอิทธิฤทธิ์มากกว่าเราสาม ผิวพรรณวรรณะอะไรพวกเนี้ยเขาจะประเสริฐกว่าเราเท่านั้นเองแต่ชรามรณะ ชรามรณะเนี่ย เสมอกันกับเราเลย อายุไขเขายืนกว่าเรานี่อีกตัวหนึ่งอายุไขเขาจะยืนกว่าเราแต่สุดท้ายชรากับมรณะ ไม่ต่างกัน เราเทวดานะไม่ต่างอะไรจากเรา ซึ่งเราท่านทั้งหลายวิธีการเข้าถึงเทวดาที่ง่ายที่สุดก็คือทำเราให้มีคุณธรรม เราทำได้ไม่มากก็เอาข้อใดข้อหนึ่งก็ได้เป็นต้นว่ากตัญญูอย่างเงี้ยพระศาสดาแนะนำ3ข้อเองนะ3ข้อที่ทำที่เป็นธรรมที่ทำให้เราจะไม่จนอีกต่อไปนับตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไปคือหนึ่งจาคะ การให้ทานโดยไม่หวังผลอย่าไปนับอย่าไปจำมาเลยอะไรที่เราให้เขาเราให้เพื่อความเป็นคนดีใช่ไหมจาคะอันที่สองสัญญมะ สัญญมะคือความสำรวมสำรวมกายกับวาจาไม่ก่อโทษอันที่สามคือธรรมะความข่มใจความข่มใจจากสิ่งยั่วเย้าจากสิ่งยั่วยุ เราบำเพ็ญธรรมสามอย่างเนี้ยเราจะไม่จน เราจะไม่มีทางจนอีกต่อไป วันนี้อาจารย์ก็ขออนุโมทนาเนอะกับเจ้าภาพทั้งหลายให้พากัน อุตสมอุตสาห์ อุตสมอุตสาห์อยู่กับคุณงามความดี อาจารย์ก็ขออนุโมทนากับกุศลเจตนาของเจ้าภาพของญาติของโยมทั้งหลาย จะขึ้นบ้านใหม่ก็ดีจะเปิดบริษัทใหม่ก็ดีก็นึกถึงคุณครูบาอาจารย์อาราธนานิมนต์ครูบาอาจารย์มาเพื่อที่จะ ได้ กระทำซึ่ง ทานมัย บุญนั้นเป็นการบริจาคทานขอให้บุญทั้งหลายที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำมาโดยทั้งหมดทั้งสิ้นบุญทั้งหลายที่อาจารย์ได้ทำมาโดยทั้งหมดทั้งสิ้นจงร่วมรวมกันเป็นภาวะเป็นปัจจัยหนุนนำส่งให้ท่านทั้งหลายทุกอย่าให้ได้ใครอย่าให้มีให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีสมปรารถนาอันดีทุกทุกประการเทอญสา
สา ธุ
ยกภัตตาหาร